มันได้กินไหมกูว่าหกหมด หกมาข้างหลังหมดน่ะ
บิงจิลินบิงจิลิน
วางไกลๆหน่อย แต่มันก็มาติดโบติดข้างๆ
บิงจิลินบิงจิลิน
หญ้านี่สูงแล้วนะพ่อเดี๋ยวเนี่ยหญ้าเนี่ย
ยากแรกเลยนี่มาปลูกกันปลูกกันให้เต็มไม่อยากให้ปลูกหญ้าเนี่ยไม่ให้พังอยู่แล้ว
บิงจิลิน
เลยมาคุมหญ้านี่
นี่เอาปวกให้มันกิน
อืม
บิงจิลิน
ใช้ได้ก็ ดีก็ยาคายเป็นเงิน
กินนะ
กิน
ผักกิน
กินทุกอย่าง
อ่า
นี่เอาแมลงไปด้วย
เอาไปดิ
อาหารไม่อร่อยอะดิ
เอาไม้เปลี่ยนอาหารเหรอ
ใช่
ฮะ
ไม่ได้เปลี่ยนอาหารเก่าแล้ว
มอดกินแล้วอ่ะ
มันนิ่ม
มอดมันกิน
มันไม่ได้เขียน
ไอ้พวกอาหารนะ
บิงจิลินบิงจิลินบิงจิลินไม่
อืม
บิงจิลินบิงจิลิน
นู่นไก่มาวิ่งเล่นแล้วตัว
ไหนไม่กลัวบิงจิลินบิงจิลินบิงจิลิน
มึงก็ไปช่วยทำไมลาดลาดให้จบไป
อันนี้ไปเลย เทไปเลย
มันจะเต็มเอา
ไม่ติมหรอก
ปลาอื่นก็ไม่ได้กินเลยดิไม่ได้ทั่วเลย
โอ้โหบอดบอดตาก็แค่อันเดียวมันก็รู้แล้ว บิงชิลีบิงชิลีบิงชิลี
ปวดฉี่วะ
ไปที่
ไป
ไป
หน้าบ้านเนี่ย
กันเถอะ บิงชิลีบิงชิลีบิงชิลี
อืมไปดิ เก็บรองทงรองเท้า ถือไปไม่ต้องใส่หรอกไม่จะใส่
ไม่ใส่หรอกเละกล้าถือไปนะเท้าเละ
ยังมีน้ำอยู่เหรอดูดิเกาะเต็มเลยป่า